ครับผมวันนี้นะครับกามาทดลองก่อนทรงนะครับผม จานแม่เหล็กนะครับผม เบิ่งก่อนนะครับ ขั้ว นะครับ ขั้วหาสองนะครับผมขั้วห้าสองนะครับสองเม็ดงานนะครับ หนาไล่ได้ซี่ซองเอียวได้นะครับผมหนาไล่ได้ซี่ซองเอียวได้นะครับ นี่เนาะ อ่ะตาแรกครับ ขอเช็คน้ำหนักมือก่อนนะครับผม ผมจะยกคู่หกจากด้านหลังนะครับผมนี่เนาะผมยกคู่หกนะครับชมครับ เป๋าหกครับเห็นไหม นี่เนาะ ขั้วหาสองนะครับผมขั้วหาสอง ขึ้นคู่หกมากครับผมอ่ายกสี่สาม สี่สามครับ สวยงามนะครับ นี่เนาะ เสร็จแล้วครับผมเบรกสามยกสี่เป็นสาม ลุดไปนะครับผม เบรกสามไหมนะครับ เบรกสามยกสี่เป็นสาม อ่ะ ยกสี่เป็นสาม นะครับดังมวนนะครับผม ขึ้นคู่สามมานะครับผม ยกหกเอี่ยว หกเอี่ยวครับไฮโลหาสอง ไฮโลขั้วห้าสองนะครับ บ่เข่าขวจักเทียนะครับผม นี่เนาะ ชมครับ พื้นสาม ดังมวนนะครับผมดังมวนนะครับ ดังเพาะนะครับ คู่เอี่ยว นะครับผม นี่เนาะ ขึ้นเอี่ยวมากนะครับผม อ่า ยกเอี่ยวเป็นหก นะครับวัดดวงครับ ดังมวนนะครับผม อ่าขึ้นหกเอี่ยวมาครับผมยกสี่สาม นะครับเห็นไหมยกสี่สามนะครับ จานนะครับหมุนเลนไล่นี่ก็ได้นะครับอ่าขึ้นสี่สามมานะครับผมจะฟันเป็น อ่าฟันเป็นคู่หกเลยก็ได้นะครับผม จังสี่เนาะ อ่ายกคู่หกจากด้านหลัง อ่า แห้งไปหลุดไปเม็ดนึงนะครับผม ยกคู่หกนะครับ จานนะครับหมุนไปเลนไล่ใดก็ได้นะครับผมหมุนไปเลนไล่ใดก็ได้นะครับหมุนไปเลนไล่นี่ก็ได้นะครับ นี่เนาะ นะครับยกหกเป็นเอี่ยว นะครับนะครับ เห็นบ่หกเป็นเอี่ยวนะครับ เสร็จแล้วนะครับขึ้นทานี่มากนะครับผมอ่ายกเป็นคู่สี่ฮุบเข่านะครับผม ยกเป็นคู่ซี่ฮุบเข่าครับ ขึ้นคู่ซี่มากนะครับผมยกเป็นคู่เอี่ยวฮุบเข่าหากับสองก็วิจักเทียครับผม นะครับนี่แหละครับ อันนี้วัดดวงนะครับ ผม อันนี้ยกหน่อยนะครับ อ่ะผมจะเอาเป็นคู่หกไหมนะครับ ผม อ่ะไฮโลเป็นคู่ห้าสองนะครับ ผม นี่ครับ ขึ้นคู่หกมาครับ ผม ตั้งมองเก้านะครับ ผม อ่ายกเป็นพื้นเอี่ยว นะครับ ลูกนะครับ เป็นขั้วห้าสองขนาดสามจุดแปดนะครับ ผม นี่เนาะ ไฮโลเป็นขั้วห้าสองนะครับ นี่ครับขั้ว นะครับ ก็นัดไว้แล้วก็มาเอานะครับ ผม บ่มาเอาผมดานก่อนเด้นะครับ นี่เนาะสามเอี่ยว ดังมวนนะครับ ผมดังมวนอ่ะเบรกเอี่ยวนะครับ ผมเบรกเอี่ยวฟันเอี่ยวครับ ผม จานนะครับเล่นได้หลายรูปแบบนะครับเบรกเอี่ยวฟันเอี่ยวนะครับ นี่เนาะอ่ะ ขึ้นท่านี่ครับผม เบรกคู่เอี่ยว นะครับ ฝาเป็นฝาวัดดวงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถมองทะลุผ่านได้นะครับผม ประมาณนี้ครับมาเอานะครับผม